เปิดไม่ได้ไฟไม่เข้าครับ เปิดไว้แล้วไม่ได้การเลย ต้องมาดูกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับเพื่อนครับ การชาร์จเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหานะมีไฟแดงขึ้นนะการชาร์จนะครับ มีไฟแดงขึ้นนะ ไม่ได้นะครับมาดูกันนะครับ หมุนน็อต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  อาจจะมีอยู่ตรงนี้หรือไม่ไม่รู้หมุนน็อตนะครับ วงจรเป็นแบบนี้ นะครับในกรณีเปิดไม่ติดดูไฟจากแบตเตอรี่ก่อนนะครับ มุมนี้น่าจะดีนะครับ ไปนู่น แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์นะครับตั้งมิเตอร์ 10 โวลต์แบบนี้นะเพื่อน วัดดูไฟนะครับ มีอย่างนะครับ มีแล้วนะครับมีแล้ว แล้วทีนี้เปิดสวิตช์นะครับสวิตช์ on แล้วนะครับไฟผ่านสวิตช์ไหมนะครับเพื่อนๆ จับกาวไปเส้นหนึ่งนะไฟมานี่นะครับ มานี่นะครับ มานี่นะครับเปิดสวิตช์แล้วมันไม่มานะ มันไม่มาพอมันไม่มาเอาสวิตช์จ้ำกันตรงนี้จ้ำเข้าไปตรงนี้ โอ้ยสวิตช์มันไม่ดี โอเคนะครับหาเห็นแล้วจุดเสียมัน สวิตช์มันเปิดไม่ได้ ไงครับพี่น้องเอ้ย เรื่องซ้ำนี่มันสิยากอีหยังตั้งแต่แกะขี้ดังมันก็ยากกว่านี้ นะครับมันเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเราหาจุดเสียเห็นแล้วเราก็คุยได้นะครับ การคุยที่ดีนี่ก็ต้องให้มันได้ซะก่อนนะครับค่อยคุยนะ ไม่ใช่ว่า มันไม่ได้แล้วคุยไปก่อนไม่ได้นะครับนะมันดังซะก่อนเราหาเห็นจุดเสียแล้วเราคุยได้นะครับออกคลิปวิดีโอเนี่ย เรื่องซ้ำนี่มันสิยากอีหยังแกะขี้ดังมันก็ยากกว่านี้เนี่ยเห็นไหมครับ คุยได้ นี่คือสายอากาศวิทยุ สายอากาศวิทยุว่าจะไป ว้ายอันนี้ก็เอาออกบ่ได้คุยบ่ได้แล้วได้บาดนี้ นั่นเห็นบ่ยากอีหยังดึงออกมาง่ายๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันได้แล้วนะ <laughs> นะครับ อ่ะดูกันนะครับ เสียบก่อนนะครับนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะ นี่ครับ สวิตช์ตัวนี้เปิดแล้วนะครับมันไม่ได้ พอเราจ้ำขาสวิตช์ใส่กันแบบนี้ เห็นไหมมันดังตุงลุงตุงลุงตุง อีหลีได้บ่ได้เว้าเล่นนี่สวิตช์เปิดแล้วนะเนี่ยเห็นไหม นั่นไงโอ้โหทีนี้ก็ถอดสวิตช์ตัวนี้ออกมาล้างมันไม่มีเปลี่ยนมันไม่มีขายนะครับ ก่อนจะทำอะไรต่อไปก็ถอดแบตเตอรี่มันออกแบบนี้ ถอดสวิตช์ตัวนี้ออกมาให้จงได้นะครับ แล้วทีนี้ โอ้ยคือหน่อยแต่ว่ามือก็เหี่ยวไปเลยพี่น้องเอ้ย หำไม่ต้องพูดถึงนะครับหดนะครับนะ หดมากเลยหำเนี่ยนะครับ ไอ้นาย
โอ้ตกใจ เรื่องยังไง
ผู้ชายเฮานี่มันหดได้
หนาวอ่ะ
แต่ว่าผู้หญิงนี่มันสิใหญ่ๆออกเป็ดออกได้
หน้าหนาวเนี่ย
ย่ามหนาว บ่หดเด้ ถามว่าเป็นหยังมันคือใหญ่ขึ้นยามหนาวอ่ะ มันผ่านสนามมาหลายตัวอ้ายมันว่า
ท่านสนามยังอ่ะ
สนามรบมันนั่นแหละ สนามหยังเจ้าก็ยังหูเถอะโอเคนะครับ <laughs> มันละเป็ดออกตัวละอ้ายมันว่า นะครับมันเป็นอย่างนั้น ช่างวิทย์ เลิงนกทาเวอร์ชั่นจังไรนะครับนะจังไร ผู้ใดมาอีกแล้วมัน นะครับให้ความร้อนแบบนี้นะเพื่อนนะให้ความร้อนเลย นะครับ ถ้าไม่มีสวิตช์แบบนี้ถ้ามันแตกมันห้างอะไรมากๆก็เราสามารถที่จะ เอาใส่สวิตช์ตัวใหญ่ๆก็ได้นะไม่เป็นไรนะเพื่อนนะ นี่ก็หาคัตเตอร์อะไรมาแง่ๆหน่อยโอ้ยมือเหี่ยวเลยพี่น้องมันธรรมดาเลย มันหนาวเลยครับเดี๋ยวนี้เนี่ย ไม่รู้จะสร้างมาทำไมหน้าหนาวนี่มันเริ่มไม่ไหวแล้ว นะครับมันจะออกมาไหมนะครับให้ความร้อนพร้อมกันหลายๆขาเลยเนี่ยฮะ เนี่ย เอาค่อยๆงัดมันออกมา เอ้ย มันดูดตะกั่วไม่ได้แบบนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนให้ความร้อนแบบนี้นะครับที่ใหม่มือขอยุอย่างนี้ เนี่ยครับมันหลุดออกมาแล้ว เห็นไหมครับ แล้วทีนี้ไอ้พวกนี้ก็ดูดนะก็ใช้ที่ดูดตะกั่วดูดทำความสะอาดนะ เพื่อนๆเริ่ม ทำก็ศึกษาแล้วก็ค่อยๆทำไอ้พวกลำโพงบลูทูธนี่แหละเล่นๆไปนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีวียังซ่อมไม่ได้เครื่องเสียงยังซ่อมไม่ได้ก็ซ่อมไอ้นี่แหละไปก่อนนะครับ นี่ครับโอ้ยยังห่อนอยู่พี่น้องเลย นะครับแล้วก็แกะมันออกมาโอ้ยปล่อยมันเย็นก่อน ไปหาล้างมือก่อนมือมันดำ ไปล้างมือมาแล้วดีขึ้นจากหน่อยนะครับ แล้วทีนี้ก็แกะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวสิงงดีขึ้นจากหน่อยอีก ค่อยยังซั่วนะครับค่อยยังซั่ว <laughs> นี่แกะออกมามันคือเหรียญเงินหน่อยนี่แหละเนาะยังไงครับ จุดดำในดวงใจ ขูดไปครับเพื่อนขูดไป นั่นแหละนะครับนะทำอย่างนี้ล่ะ โอ้ยรถโฟกลิฟต์กับเปิดอยู่โอเคเด้อเพื่อน ขูดแบบนี้แหละ แกะมายังไงก็ประกอบเข้าไปอย่างนั้นแหละทีนี้ มันจะเสร็จแล้ว แล้วหรอบ่ไอ้แล้วหรอบ่ แล้วหรอบ่ไอ้ โอ้ยถามยังดูเถอะนี่แล้วหรอบ่ไอ้แล้วหรอบ่ไอ้ หลังจากคืนนี้เจ้าสิคุยน้องข่อยอยู่บ่ไอ้แล้วอยู่บ่ไอ้โอ้ย ขึ้นมาเลย คานเว้าวะ สุดยอดแห่งนวัตกรรม โอ้ยแจ๋ว ประกอบเข้าไปครับทีนี้ ก็ จะถือว่าโอเคนะครับประกอบกันเด้อ นี่นะครับนะ ตุลุลุลุงนี่ครับเห็นไหมครับล้างสวิตช์ก็ดังแล้ว KTS1019B เห็นไหม ปิดได้สุดยอดแห่งนวัตกรรมขันน็อตเข้าก็เสร็จแล้วโอ้ยคุยได้ละเฮ็ดได้ละซ้อมได้แล้วดีใจหลายเย่ เสร็จแล้วนะครับสุดยอดมากอย่าลืมชาร์จดูนะครับก่อนส่งงานลูกค้าเผื่อบางครั้งบางทีมัน อันแนวชาร์จมันชาร์จไม่เข้านะเราอย่าลืมด้วยนะครับเพื่อนเอ๋ย นั่นเห็นไหมโอ้ยคุยได้ละค่อย <laughs> โอเคครับดูลำโพงบลูทูธเสร็จแล้วเราก็มาดู อันนี้ต่อกันเลยนะครับ เอามาโอ้ย กลุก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 อยู่ตัวนี้คือที่ชาร์จไฟ มันจริงๆแล้วมันไม่มีที่เปิดตัวนี้มันใช้รีโมทเปิดนะเนี่ยนะหลอดไฟตัวนี้อู้ใช้รีโมทเปิดนะครับนะ รีโมทไม่มีนะครับมาอย่างนี้โอ้จะได้ไหมดูก่อนนะครับ โอ้โหนะครับสุดยอดมาก โอ้โหหลอดไฟมันเยอะจริงๆเลยนะครับเพื่อนครับ <coughs> ดูแบตมันดูแบตมัน น่าจะมี2น็อตเนี่ยนะ ดูแบตนะครับ มันไม่มีปุ่มเปิดนะครับตัวนี้ต้องมีรีโมทมาด้วยเด้อ รีโมทไม่ได้เอามานะเนี่ย รีโมทไม่มีเนาะ มาแกะดูก่อนนะครับนะ โอ้ แบตเตอรี่ทำไมมันก้อนใหญ่ยังครับ 3.2 โวลต์นะครับ8 แอมป์ 8 แอมป์นะครับ โอ้สุดยอดมากนะครับ แบตเตอรี่มีไฟไหมครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับนะแบตเตอรี่มีไฟไหม ต้องมีรีโมทเด้อตัวนี้เด้อไม่มีรีโมทมันไม่ได้นะครับพอดีไม่มีรีโมทมาด้วยนะทำไงเนี่ย ดูแบตก่อนนะครับB ลบ B บวกดูหน่อยครับ ไม่มีไฟเลยนี่นะไม่มีไฟนะครับโอ้โหไม่มีไฟเลย ไม่มีไฟเลยเดี๋ยว มันชาร์จได้ไหมแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวเอา ที่ชาร์จแบตเตอรี่เสียบก่อนเนาะ เดี๋ยวเสียบที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับนี่แบตเตอรี่โทรศัพท์นี่แหละครับเราเสียบ5โวลต์นะครับไฟจุดนี้ เสียบแล้วนะครับนะ เสียบแล้วมีไฟโผล่มาไหมไม่มีรีโมทเปิดไม่ได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวดูก่อนนะแบตเตอรี่เขาเก็บไฟไหมนะครับ B ลบ B บวก โอ้ย แบตเตอรี่เสียหรือเปล่านะ เอาหน่อยเห็นไหมครับ โอ้ มันอาจจะไม่ได้ชาร์จนานนะครับตอนนี้ ครับดูนะครับเพื่อน ไฟเขาจะเข้ามานี่ครับนะ S S บวก S ลบนี่เนาะ นี่น่าจะใช่เนาะ โอ้โหเดี๋ยวถอดปลั๊กดูนะครับ ถอดปลั๊กแล้วนะครับ โอ้โอ้ โอ้ยไม่มีไฟนะครับ แสดงว่าในส่วนนี้นี่แบตเตอรี่ มันอาจจะเสียหรือว่าแบตเตอรี่ไม่ได้ชาร์จนานนะครับต้องชาร์จทิ้งไว้ก่อนนะ แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามันไม่มีในส่วนของไอ้เจ้าตัว รีโมทนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขารับคำสั่งจากรีโมทนะ ถ้าไม่มีรีโมทนี่ก็ไปไม่ได้เลยเนี่ย ทำไม่ได้นะครับไม่มีรีโมทกดสั่งงานควบคุมไม่ได้ เดี๋ยวรอ เดี๋ยว รอเอารีโมทจาก ของ เจ้าของเครื่องก่อนนะครับ ถ้าไม่มีรีโมทก็ทำอะไรไม่ได้นะ
นี้เวลา 19 นาฬิกา
โอ้ยทุ่มหนึ่งแล้วโอเค ไม่ได้การนะครับเจ้าวิเรื่องตาต้องจากไปก่อนนะสวัสดีครับ เดี๋ยวรอรีโมทนะเดี๋ยวค่อยดูต่อนะครับ